สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพุธที่ 14 มกราคม 2019 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับคืนนี้เนี่ยก็จะมีฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศแข่งขันกันเป็นนัดแรกนะครับอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แข่งขันกันในเวลา 3 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยสำหรับในส่วนของความพร้อมนะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ จะไม่มีปีโร ฮินคาปิเอที่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการ เล่นพรีเมียร์ลีกนะครับในนัดที่บุกไปเยือนไบรตันโฮปอัลเบียนซึ่งคาดว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ hamstring นะครับมิเกล อาร์เตต้ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่านักเตะจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับเขาได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับในรายของอีกหนึ่งแบ็กซ้ายคนสำคัญอย่างริคาโด คาลาเฟียรีก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับอาร์เตต้าเชื่อว่านักเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้เนี่ยจะฟิตกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเขาได้ในอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะครับส่วนคริสเตียนมอสเคราและก็แม็กซ์ดาวแมนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการเรียกความฟิตนะครับซึ่งก็น่าจะใกล้กลับมาเป็นตัวเลือกให้กับมิเกล อาร์เตต้าเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไงก็ตามทั้งคู่เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพกับเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับส่วนนักเตะตัวหลักของทีมชุดนี้อย่างวิลเลียมซาลีบาแล้วก็เลนโรทรอสซาเนี่ยก็เป็นอีก2รายชื่อนะครับที่ถูกมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยอัปเดตว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพความฟิตนะครับซึ่งอาจจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่มีส่วนร่วมในเกมค่ำคืนนี้แต่ถ้าหากผ่านความฟิตมาได้ในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะมีชื่อเป็นเพียงผู้เล่นในซุ้มนั่งสำรองนะครับส่วนเชลซีเนี่ยจะไม่มีมอยเซสไคเซโดมิดฟิลด์คนสำคัญนะครับที่โดนใบแดงไล่ออกในเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในการพบกันนัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับโดยนักเตะทีมชาติเอกวาดอร์รายนี้เนี่ยก็ไปโดนแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบตามจำนวนในขณะที่ผู้เล่นคนสำคัญอย่างริสเจมโคพาลเมอร์แล้วก็มาโลคุสโตไม่ได้มีชื่อในเกมที่ทีมเนี่ยบุกไปเอาชนะชาลตันได้5-1ในฟุตบอล FA คัพรอบที่3นะครับที่แข่งขันกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าตามข่าวทั้ง3คนก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บรุนแรงอะไรนะครับก็ยังมีลุ้นที่จะผ่านความฟิตลงเล่นในเกมนี้เช่นเดียวกันโดยผลงานการเจอกันของคู่นี้นะครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลเอาชนะเชลซีไปได้2นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไป3นัดโดย3นัดที่เสมอกันก็เป็นการเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่วนผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับอาร์เซนอลบุกไปเอาชนะพอร์ตสมัธได้4-1ในฟุตบอล FA คัพรอบที่3นะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป0-0ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตาม3นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะมารวดนะครับโดยบุกไปชนะบอร์นมัธ3-2ในช่วงต้นปีนะครับส่วนในช่วงท้ายปี 2025 เนี่ยก็เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป 4-1 ก่อนหน้านั้นก็เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเช่นเดียวกันนะครับเอาชนะไบรตันไป 2-1 ในขณะที่เชลซีเนี่ยบุกไปเอาชนะชาลตันได้ 5-1 ในฟุตบอล FA คัพรอบที่ 3 นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเป็นการเล่นพรีเมียร์ลีกทั้ง 4 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดก่อนที่จะเล่นฟุตบอล FA คัพเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับฟูแล่ม 1-2 นะครับส่วนก่อนหน้านั้นภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมชั่วคราวของพวกเขานะครับเชลซีบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 1-1 ส่วนภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกานัดสุดท้ายของอดีตกุนซือเชลซีก็เปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่า 1-2 สำหรับเชลซีภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเลียมโรซิเนียนะครับก็ยังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้มากนักแต่ว่ากุนซือใหม่ของเชลซีเนี่ยเปิดเผยว่าเขาศึกษาเกมของอาร์เซนอลมาเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงลูก set piece ที่เป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลด้วยแล้วก็เตรียมการรับมือกับอาร์เซนอลทันทีที่เขาเข้ารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับแล้วก็เชื่อเช่นกันว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็รู้จักเชลซีเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ก็อาจจะเล่นด้วยยากสักนิดนึงนะครับโดยตัวผู้เล่นที่คาดว่าเชลซีจะจัดลงสนามนะผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์เกนเซ่นนะครับแบ็คขวาเป็นมาโลกุสโตซ้ายเป็นมาร์คูคูเรยาคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นโฟฟาน่ากับชาโลบานะแดนกลางจะมีริสเจมเอนโซ เฟร์นันเดส โคพาลเมอร์ในขณะที่ตัวรุกริมเส้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยเปโดรเนโตแล้วก็เอสเตวาลนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นเลียมดีแลบในขณะที่ทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเชื่อว่าผู้รักษาประตูจะยังคงเป็นเกป้า อาร์ซาบาก้านะครับซึ่งโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมรอบที่แล้วก็เป็นคนเซฟจุดโทษนะให้อาร์เซนอลเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ 8-7 นะครับในการดวลจุดโทษหลังจากที่เสมอกันไป 1-1 ใน 90 นาทีนะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเบนไวท์นะครับที่จะได้ลงเล่นต่อเนื่องหลังจากทำได้ดีกับเกม FA คัพประกอบกับวิลเลียมซาลิบายังไม่ฟิตพร้อมนะครับยูเอนทิมเบอร์อาจจะได้ขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับกาเบรียล มาโกเยสนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็มีไมล์เลวิสเกลี่ลงไปทำหน้าที่ส่วนแดนกลางเชื่อว่ามาตินซูบิเมนดี้เดคเคนไรส์แล้วก็มาตินโอเดกาดจะได้กลับมาลงสนามพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายก็น่าจะยังคงเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะที่จะได้สานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาจากเกม FA คัพที่ยิงแฮตทริกไปส่วนด้านขวาเชื่อว่าจะกลับมาเป็นบุกโยซาก้าหน้าเป้าเนี่ยคายฮาแวร์ตก็เชื่อว่ามีความกระหายที่จะกลับมาลงเล่นมากเป็นพิเศษแต่ยังไงก็ตามวิกเตอร์โยเคเรสเองก็ถูกมองว่าจะได้กลับลงมาเล่นเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าส่วนตัวอยากให้พักวิกเตอร์โยเคเรสเอาไว้ก่อนเกมกับทีม big name แบบนี้เนี่ยดูไม่ค่อยจะเหมาะกับนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้นะซึ่ง หลังจากเล่นคาราบาวคัพแล้วเนี่ย3วันให้หลังนะอาร์เซนอลจะเล่นเกมเยือนต่อเนื่องนะครับด้วยการบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งถึงแม้ว่าผลงานของพวกเขาฤดูกาลนี้จะไม่น่าเกรงขามสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ประมาททีมที่อุดมไปด้วยนักเตะคุณภาพอย่างเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้นะครับถ้าหากว่าอาร์เตต้าใช้ผู้เล่นตัวหลักลงเล่นคาราบาวคัพแล้วต้องบทขยี้กับสิงห์บลูเชลซีไปจนถึงช่วงท้ายเกมเนี่ยก็น่ากังวลเหมือนกันนะเรื่องของเรี่ยวแรงพละกำลังของนักเตะที่จะลงไปเล่นในเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงแม้ว่าถ้าดูจากผลงานแล้วเนี่ยทีมที่เล่นกับพอร์ตสมัธก็น่าจะมีดีพอที่จะบุกไปต่อกรกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้แต่ว่าอาจจะมีข้อถกเถียงว่าจะดีพอที่จะบุกไปเอาชนะเจ้าป่าได้หรือไม่นะครับแต่ก็นั่นแหละทีมที่จะบุกไปเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็เชื่อว่าจะไม่ใช่ทีมชุดเดียวกันกับที่เล่น FA คัพกับพอร์ตสมัธแล้วก็ไม่ใช่ทีมชุดเดียวกันกับที่เล่นคาราบาวคัพกับเชลซีนะครับก็น่าจะมีการผสมผสานตัวผู้เล่นจากทั้งสองทีมมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็น่าจะยึด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ปกติก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับซึ่งมิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะ วางเกมยาวไปถึงการตัดตัวผู้เล่นที่จะเล่นกับอินเตอร์มิลานในกลางสัปดาห์หลังจากบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอาร์เซนอลก็จะต้องบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มีความจำเป็นถึงขนาดที่จะต้องบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานแต่ว่าถ้าเก็บแต้มออกมาได้บ้างก็จะเป็นการดีนะครับหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งจะได้กลับมาเล่นในบ้านบ้างนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมาแน่นอนนะครับในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ ครับ